ตัดผมจ้า ตัดผมให้คุณแม่ก่อน เอาหวีขึ้นเลย สงกรานต์พญาไทก็ให้ไปเล็มให้เด้อ
เดี๋ยวมันไปตัดออก
เดี๋ยวเขาว่าเล็มน้อยๆ เขาไปตัดกับเพิ่นว่าเล็มออกให้แน่ เพิ่นว่า
ตัด จะได้เงินที่ 30 40 ตัด เถียงไปเมียต้องพิมพ์ก็ตัดไป บ่รู้ว่าไปหาเขาเลย
เจ้าตัดอยู่ไส อยู่บ้านผู้ใด ตัดอยู่บ้านแม่ใหญ่น้อยบ่
บ่ ตัดอยู่บ้านอียู เจ้าบ่ตัดให้ ตัดจั่งใด ตัดบ่บ่
เขาตัดรับจ้างซั่นบ่
บ่ ตัดให้กันซื่อๆ เมียบ้านว่าสิให้เจ้านอนเฮ็ดให้ก็ ไปบ่ได้ก็บ่ใคร่อยู่เฮือน ไปเลี้ยงแต่งัวเพิ่นอยู่หั่น
ช่างจำเป็นจ้า ตัดผมให้แม่ก่อนเด้อพี่น้อง
แม่ไก่ไม่เขียนบอกให้แน่ เออ เออ ก็แล้วเลย ตื่นขึ้น มีแต่ไปจักไปหยัง ไปมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปเท่านั้น แล้วคนงานให้ผัวเพิ่น
สวยบ่สวยก็เอาโลดเถอะจ้ะ สวัสดีจ้า ตัดผมให้คุณแม่ สวยๆ บ่ทันแล้วดอก แล้วสิตัดต่อแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ